ลายนิ้วมือนั้นสามารถจะบอกได้ว่าอดีตชาติเราเคยทำบุญกรรมอะไรไว้นะครับแล้วลายนิ้วมือเนี่ยจะกำหนดชะตาชีวิตเราอย่างไรแล้วเราจะแก้ไขชะตาชีวิตจากลายนิ้วมือแต่ละลายได้อย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีท่านผู้มีพระคุณทุกคนและผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือที่มาสร้างบารมีทุกคนนะครับเพราะว่าทุกคนที่รับชมคลิปและติดตามคลิปตะกับได้ร่วมสร้างบารมีสร้างพุทธสถานที่กาญจนบุรีกับผมโดยที่ไม่ต้องบริจาคไม่ต้องโอนเงินมาเลยรายได้จาก YouTube จะทยอยเข้าไปสร้างนะครับแม้มันจะน้อยนิดเรื่อยๆนะแต่ว่ามันก็ พยายามให้ทุกคนได้ร่วมสร้างบารมีกับผมนะไม่ต้องเสียเงินเสียทองนะเอาเงินไปใช้ในสิ่งที่ตัวเองจำเป็นก่อนนะครับส่วนใครจะเมตตาอุดหนุนสินค้าผมก็มีทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างในคำอธิบายคลิปนะครับตอนนี้ก็คือผนังศาลาก็เป็นรูปเป็นร่างจะเสร็จแล้วเหลือแต่ฉาบนะแล้วก็อาสนะสงฆ์แท่นวางพระประธานก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเหลือแต่ปูกระเบื้องด้วยแล้วก็เทปูนนะครับ ก็เดี๋ยวพระประธานเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่มีตังค์ไปจ่ายเดี๋ยวขอหาเงินที่จะไปจ่ายก่อนนะก็คือฝากเขาไว้อยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ๆปลายเดือนก็ได้จะไปส่งที่อุทยานได้นะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นตอนที่สองเกี่ยวกับลายนิ้วมือที่ ถูกลิขิตมาจากบุญกรรมในอดีตชาตินะครับว่าคนเราเนี่ยมันถูกลิขิตมาจากอดีตชาติด้วยกรรมอะไรนะครับสำหรับคนที่มาดูคลิปนี้แล้วอาจจะยังไม่ไม่ได้ดูคลิปหนึ่งก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่หนึ่งได้นะครับตอนที่หนึ่งได้นะครับก็คือวิบากกรรมแต่ละคนถูกลิขิตมาเนี่ยที่ลายนิ้วมือเนี่ยลายนิ้วมือมันเปลี่ยนไม่ได้นะครับทุกคนก็มีลายนิ้วมือในก็แบบนั้นดังนั้นเนี่ยบุญกรรมบางอย่างมันก็เปลี่ยนไม่ได้ด้วยอุปนิสัยบางอย่างมันเปลี่ยนไม่ได้พยายามฝืนแล้วถ้าไม่ได้ฝืนมากมันก็เปลี่ยนไม่ได้ แต่ว่ามันก็มีหลายๆคนนะฮะที่สร้างบุญบารมีหรือว่าแม้แต่ผมเองเนี่ยผมก็พยายามสร้างบุญบารมีนั่งสมาธิสวดมนต์เยอะๆทำบุญเยอะๆนะครับทำบุญเยอะๆคือไม่ได้ตัวเองเดือดร้อนนะคือทำสังฆทานทำบุญอะไรก็ไปแต่จะเน้นนั่งสมาธิภาวนาให้มากนะครับมันจะเปลี่ยนวิถีชีวิตเราแบบหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยนะครับแล้วก็จะเวลาเราปรารถนาสิ่งไหนเราอยากจะได้อะไรเนี่ยบางทีเราเพียงคิดเราอยากจะให้สิ่งนั้นมามาช่วยเราสิ่งสิ่งช่วยเราเนี่ย มันก็จะมีอะไรมาช่วยแบบแปลกๆเลยนะผมบอกเลยผมเจอกับตัวเองหลายเรื่องเลยนะครับก็หลายๆคนบอกอ่าเรื่องอะไรบ้างเนี่ยอ่ะอย่างเรื่องง่ายๆว่าโอเคปกติผมจะมีรถอยู่คันหนึ่งซึ่งผมก็ไม่อยากจะซื้อรถเยอะเพราะว่าโอเคผมก็ใช้กับแฟนแล้วก็ขับรถไปส่งลูกแค่นั้นเองแล้วก็ไปส่งของลูกค้าอะไรบ้างแต่ด้วยการที่ผมจะต้องไปทำพุทธสถานที่กาญจนบุรีเนี่ยผมก็อยากจะได้รถอีกคันหนึ่งซึ่งผมก็คิดว่าถ้าเกิดเราจะซื้อเนี่ยมันหนึ่งผมไม่มีเงินเยอะขนาดที่จะต้องซื้อรถผมเอาเงินไปทำพุทธสถานก่อนเพราะผมมองว่าจำเป็นรถผมก็มองว่ามันไม่จำเป็นผมก็เลยคิดว่าเอออยากจะอ่าได้รถ ยืมรถ น้อง น้องมันบอกว่าเราไปขายละเพราะมันมีรถสองคันมันขายละโอเคแล้วก็ไม่รู้จะทำไงก็วางแผนก็คุยกับแฟนว่าเออแฟนก็จะต้องไปรับลูกแล้วเราจะไปดูงานไปอะไรก่อสร้าง ทีๆในช่วงนี้เพราะใกล้บวงสรวงจะทำยังไงกำลังคิดอยู่ เพราะแฟนก็ต้องใช้รถในการรับลูกรับส่งลูกเนี่ยนะครับ แล้วอยู่ๆโอเคผมก็ได้รถจากน้าชายนะฮะซึ่งน้าชายเขาก็เขามีรถอยู่นะฮะแล้วอยู่ดีๆเขาก็ท่านก็เสียชีวิตกระทันหันอะไรด้วยบังเอิญนะครับแล้วด้วยบังเอิญเนี่ยก็คือ อ่าแม่แม่ผมนะเป็นพี่สาวนะก็เลยบอกให้ผมเอารถคันนี้ไปใช้ซึ่งซึ่งก็เป็นอะไรที่แบบ ผมคิดอยู่ในใจอ่ะอยากได้รถเอาไปใช้ขับไปไปอุทยานเนี่ยก็เลยแบบเอ้ยอะไรวะเอออยู่ดีก็เออก็เออก็ได้รถมาเออไปใช้เฉยอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยเออก็ดีอะไรเงี้ยก็บางทีก็ถึงบอกว่าทำไมต้องทำบุญทำทำบุญเยอะๆบางทีสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราปรารถนาเทวดาท่านรับรู้ท่านก็จะหาทางคือโอเคแม่น้าผมเสียผมเสียใจแต่บางทีมันก็เป็นเหตุบังเอิญคือเขาหมดอายุขัยอยู่แล้ว แต่บังเอิญคือสิ่งที่รถที่บางทีเราคิดว่าเออเดี๋ยวต้องมีคนอื่นเอาอยู่แล้วใช่ไหมบางทีก็กลายว่าเอองั้นรถคันนี้เขายกให้เรา เฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออก็เป็นบุญกุศลดีอะไรเงี้ย ดังนั้นลายนิ้วมือตอนนี้ตอนที่สองเนี่ยพูดต่อจากตอนที่หนึ่งเป็นลายที่สิบหกนะฮะอ่าคนที่อ่ามีนิ้วกลางเป็นลายอื่นครับส่วน อ่านิ้วที่เหลือนะเป็นลายก้นหอยนะคือนิ้วกลางอย่างเดียวเป็นลายอื่นลายลายอ่าลายเป็นลายโค้งหรือลายมัดหวาย ส่วนนิ้วที่นิ้วที่เหลือนะอีกสี่นิ้วเป็นลายก้นหอยนะคนผู้นี้เป็นคนที่บอกได้เลยว่าเป็นคนที่มีคุณธรรมอดีตชาติเป็นคนที่มีคุณธรรมถือคุณธรรมเป็นหลักนะฮะไม่ว่าจะเป็นอดีตชาติเคยเป็นผู้ทรงศีล เป็นคนที่ปฏิบัติธรรมเป็นคนที่ง่ายๆว่าอ่าชอบช่วยเหลือผู้อื่นเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมง่ายๆว่าเหมือนจะเป็นนักบวชไปเลยเงี้ยนะอดีตชาติเป็นพระเป็นนักบวชเป็นผู้ถือศีลอะไรอย่างเงี้ยทำให้ชาติปัจจุบันเนี่ยเป็นคนที่ เวลาใครไว้วานให้ทำช่วยเหลือเขาจะไม่บอกปัดเลยนะจะชอบช่วยเหลือผู้อื่นช่วยเหลือคนที่อ่อนแอกว่าช่วยเหลือคนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับง่ายๆว่าเป็นคนที่มีคุณธรรมสูงเหมือนในหนังจีนนะเป็นผู้แบบเหมือนพวกจอมยุทธที่มีคุณธรรมสูงอ่ะใครตกทุกข์ได้ยากมาหาเนี่ยเหมือนในอดีตชาติเหมือนพวกนี้เป็นเปาบุญจิ้นมาเกิดอย่างเงี้ยนะฮะคือว่าโหจะช่วยเหลือทุกคนนั่นเองนะครับทำงานขยันขันแข็งนะไม่ยอมสิ้นเปลืองเวลานะครับเป็นคนที่เชื่อถือเป็นน่าเชื่อถือของสังคมนะแล้วก็มีโอกาสที่เจริญก้าวหน้าสูงมากนะพวกพวกนี้เป็นคนที่อดีตชาติมีคุณธรรมสูงนั่นเองนะครับแต่ต้องระมัดระวัง ระวังด้วยความที่ตัวเองเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือขี้สงสารจะตกเป็นเครื่องมือของคนที่หวังประโยชน์จากเราหรือคนที่จะหลอกลวงเราให้ระมัดระวังข้อนี้อย่างเดียวนะครับ ทำบุญทำสังฆทานให้เจ้ากรรมนายเวรให้กับมารเยอะๆนะนี่คือคนพวกนี้คือระวังมีมารนั่นเองลายที่สิบเจ็ดนะครับนิ้วนางเป็นลายอื่นนะฮะส่วนนิ้วที่เหลือเป็นลายก้นหอยนะครับพวกนี้เป็นคนที่อ่าจิตใจดีเป็นคนที่มีความรักความเมตตาใครอยู่ด้วยก็อบอุ่นนะครับเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีนะเป็นที่ชื่นชอบของผู้หลักผู้ใหญ่และลูกน้องนะพวกนี้คืออดีตชาติเป็นคนที่มีน้ำใจกับผู้อื่นนะเมตตากับคนนู้นคนนี้นะเป็นคนที่จิตใจดีช่วยเหลือผู้อื่นคอยให้คำแนะนำผู้อื่นตลอดเป็นเหมือนพ่อพระแม่พระในอดีตชาตินะปัจจุบันก็เลยเป็นคนที่อ่านิสัยอย่างนี้ติดตัวมามีแต่คนรักใคร่นะครับจะมี ประสบความสำเร็จแล้วก็ชีวิตราบรื่นเพราะเขาช่วยเหลือคนอื่นนะชีวิตก็ราบรื่นอยู่แล้วนะครับและเป็นคนที่ว่าขอให้รักษาความดีอันนี้ต่อจากชาติที่แล้วมาปัจจุบันคุณก็รักษาความดีความนิสัยดีๆของคุณนี้เอาไว้นะครับแล้วคุณจะชีวิตจะพัฒนาแล้วก็เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นนะมีทั้งความสุขทั้งชีวิตทั้งครอบครัวและก็สังคมเลยอันนี้บอกได้เลยว่าพ่อแพะแม่แพะพ่อพระแม่พระในอดีตชาติมาเกิดดังนั้นก็ขอให้รักษาความดีนี้ไปเรื่อยๆนะครับทำบุญกุศลอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับลายที่สิบแปดนะนิ้วชี้และนิ้วกลางและนิ้วนางนะครับนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางเป็นลายก้นหอยนะครับส่วนนิ้วที่เหลือเป็นลายอื่นนะครับ นิ้วชี้กลางกับนางเป็นลายก้นหอยนิ้วที่เหลือเป็นลายอื่นพวกนี้เป็นคนที่ดื้อรั้นนะครับคือง่ายๆว่าเป็นคนคือคือเป็นคนซื่อตรงอ่ะไม่ได้ดื้อแบบไม่นิสัยไม่ดีนะเป็นคนซื่อตรง ตรงแบบไม่ฟังใครนั่นเองครับคือง่ายๆว่า อ่าใครว่าอะไรเนี่ยถ้าไม่ตรงกับความคิดเห็นตัวเองตัวเองมองว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องตรงแล้วใครจะมาแย้งจะมาหาเหตุผลอะไร กูไม่ฟังกูเชื่อมั่นอย่างนี้กูดื้อกูดื้อง่ายๆว่าดังนั้นเนี่ยมักก็จะทะเลาะกับคนอื่นอยู่บ่อยๆนะบางทีว่ามันมีเหตุผลบางอย่างที่รองรับเออ ยอมหน่อยแบบนั้นตัวเองไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมอะไรเงี้ยจะดึงดันนะในความคิดเห็นของตนเองนะจึงมักจะมีแต่คนหมั่นไส้คนไม่พอใจดังนั้นเวลาตัวเองอยากจะทำอะไรให้คนช่วยคนก็เลยไม่ช่วยเพราะช่วยมันเดี๋ยวมันก็แบบว่าไม่ฟังอ่ะอธิบายอะไรแนะนำอะไรมันก็ไม่ฟังอ่ะดังนั้นก็เลยจะไม่ค่อยมีคนช่วยวิธีแก้วิบากกรรมคือหนึ่งทำบุญในอดีตทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติแล้วก็แก้ พฤติกรรมแก้กรรมคือพฤติกรรมพฤติกรรมที่ไม่ฟังใคร ให้เหตุผลตัวเองว่าเออบางทีความคิดคนอื่นเขาก็ดีนะเราก็ลองฟังดูนะอายุมากขึ้นจะค่อยๆดีขึ้นนะคนพวกนี้แล้วก็จะเย็นลงแล้วก็ยอมรับฟังคนอื่นมากขึ้นให้โอกาสมากขึ้นทำตามคนอื่นมากขึ้นดังนั้นพออายุมากขึ้นโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตก็สูงขึ้นก็เพราะตัวเองเปลี่ยนพฤติกรรมนั่นเองนะฮะ เลขหมายเครื่องหมายที่สิบเก้านะครับนิ้วโป้งนิ้วนางเป็นลายอื่นนิ้วโป้งกับนิ้วนางเป็นลายอื่นครับส่วนนิ้วที่เหลือเป็นลายก้นหอยนะครับพวกนี้เป็นคนที่บางทีเหมือนกับว่าซื่อๆทื่อๆไม่มีพิษมีภัยนะฮะดังนั้นเนี่ยพูดจาแล้วทำงานอะไรก็ไม่ค่อยคล่องแคล่วนะครับคือง่ายๆเหมือนคนแบบซื่อๆทื่อๆไปเรื่อยๆใครว่าอะไรก็เออเออไม่ไม่คล่องแคล่วว่องไวไม่ใช่ว่าแต่เป็นคนที่ อยู่กับความจริงคือไม่พามฝันอ่ะคือรู้ว่าเออมันก็เป็นอย่างเงี้ยชีวิตก็เป็นอย่างเงี้ยก็ต้องทำงานก็อย่างเงี้ยก็เจอแบบเนี้ยแล้วจะดิ้นรนอะไรก็ก็ทำไปอย่างเงี้ย คือง่ายๆว่า คือถ้าเกิดเขาว่าเขาชีวิตเขาเป็นดำเนินการแบบนี้เขาวางแผนว่าเขาชอบทำแบบนี้เขาก็จะใช้ชีวิตอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆตามแผนเหมือนพวกคล้ายๆว่าสมถะ ชีวิตพอเพียงวางแผนตามนี้แล้วไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากไม่ต้องร้อนรนมากไปตามทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มักจะบางทีทำอะไรช้าเพราะว่าชีวิตไม่ต้องอะไรมากอะก็วางแผนไปแล้วก็ดำเนินตามแผนอยู่นะไม่ต้องไปอะไรมากไม่ต้องไปติดต่อหรือว่าไม่ต้องไปหาคนช่วยไม่ต้องไปอะไรให้คนรู้สึกว่ามาช่วยกันทำให้เร็วขึ้น ก็ทำคนเดียวก็ได้ไปค่อยๆอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยอ่าเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ไม่ค่อยดีก็ชอบทำคนเดียวครับไปตามขั้นตอนนะครับอดีตชาติก็ทำอย่างนี้เป็นอดีตชาติเป็นอ่าคนสมถะอยู่คนเดียวทำคนเดียวดำเนินการคนเดียวไม่ชอบยุ่งกับใครใครจะมาคุยมาพบก็ก็ก็โอเคก็เฉยๆเชื่องๆอะไรเงี้ย แต่ว่ามีโอกาส ประสบความสำเร็จนะมีโอกาสร่ำรวยนะแล้วก็มีโอกาสมีชื่อเสียงนะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยเขาจะทำของเขาเองมุ่งมั่นทำไปเรื่อยๆอ่ะเหมือนพวกอัจฉริยะบางคนใช่ไหมทำของตัวเองมีวางแผนแล้วมีมีกฎเกณฑ์แล้วตัวเองก็ค่อยดำเนินการไปตามตามขั้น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 ที่ตัวเองวางแผนไว้คือตัวเองไม่หยุดทำอ่ะดังนั้นมันมีโอกาสร่ำรวยไงแล้วประสบความสำเร็จไงคนแบบที่มีลายแบบเนี้ยลายที่ยี่สิบนะคือนิ้วชี้และนิ้วกลางเป็นลายก้นหอยนะครับส่วนนิ้วที่เหลือเป็นลายอื่นนะคือพวกเนี้ยเป็นคนที่มีคุณธรรมในหัวใจเยอะพวกนี้เป็นคนที่มีคุณธรรมมาเกิดนะครับเคารพเบื้องบนนะครับหรือเมตตาเบื้องล่างนะมีบุคลิกเหมือนคล้ายๆว่าเป็นเหมือนกับคนที่เป็นอ่าตรงฉินในอดีตชาตินั่นเองนะคือเป็นข้าราชการหรือทำงานที่อ่าคอยอ่าให้คำปรึกษาหรือรับใช้ราชการหรือในหลวงแล้วเป็นคนที่มีความเถนตรงมากมีคุณธรรมสูงนั่นเองนะง่ายๆว่าปรับตัวเข้ากับทุกคนได้นะมักจะได้รับให้เป็นผู้บริหารหรือเป็นทำงานใช่ไหมเป็นผู้บริหารระดับสูงได้นะของบริษัทของธนาคารของกิจการขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นคนที่ รู้จัก พิธีการผู้ใหญ่ควรทำยังไงกับผู้น้องผู้น้อยควรทำยังไง เป็นคนที่เก่งแต่ไม่สันทัดเรื่องเพศตรงข้ามอาจจะพวกนี้จะไม่เก่งเรื่องเรื่องเรื่องแฟนเรื่องหาแฟนอาจจะไม่แต่งงานอาจอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยนะหรือบางทีอาจจะแบบไม่ไม่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จในเรื่องชีวิตครอบครัวชีวิตคู่นั่นเองนะ อ่า ลายที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะนิ้วชี้และนิ้วนางเป็นลายก้นหอยฮะนิ้วชี้กับนิ้วนางเป็นลายก้นหอยนิ้วที่เหลือเป็นลายอื่นนะครับพวกนี้นะฮะเป็นคนที่ใจร้อนครับคืออดีตชาติเนี่ยอ่าเคยอาจจะเคยเป็นแบบว่าคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์แต่เป็นลักษณะเหมือนกับ คุมคน เป็นพวกทหาร เป็นพวกอดีตชาติเป็นทหารเป็นนักรบ เวลาปัจจุบันก็เลยเป็นคนที่ใจร้อนหน่อย คือเวลาทำอะไรเนี่ยถ้าต้องการสิ่งไรแล้วต้องทำทันทีต้องให้ได้ทันทีถ้าไม่แก้ไขนิสัยแบบนี้อาจจะมีปัญหาขัดแย้งกับผู้ร่วมงานหรือคนใกล้ชิดอยู่ตลอดเลยนะและชีวิตอาจจะล้มเหลวล้มเหลวคืออะไรคือเป็นคนที่ใจร้อนทำอะไรต้องให้ได้เอาแต่ใจแล้วบางทีเนี่ยจะทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานกับญาติพี่น้องหรือแม้แต่สามีภรรยาของตัวเองนะดังนั้นควรจะกัดขัดเกลานิสัยแก้กรรมแก้พฤติกรรมอันนี้ให้เบาบางลงแล้วคุณจะประสบความสำเร็จเพราะว่าไงว่าคุณมียศถาบรรดาศักดิ์เป็นถึงนายทหารใหญ่เป็นถึงหัวหน้าเป็นถึงแม่ทัพในกอง แล้วด้วยการที่คุณเนี่ยใจร้อนจะรบกูจะรบกูจะรบกูจะลุยกูจะลุย นิสัยเดิมมันติดมาเพราะนั้นคุณทำเนี่ยมันก็จะนิสัยใจร้อนเนี่ยติดมาต้องแก้พฤติกรรม แล้วทำบุญเจ้ากรรมนายเวรนะฮะในอดีตใช้เยอะ ลายที่ยี่สิบสองนะนิ้วชี้และนิ้วกลางนิ้วชี้และนิ้วกลางเป็นลายอื่นนะครับส่วนนิ้วที่เหลือเป็นลายก้นหอยนะพวกนี้อดีตชาติเป็นผู้นำนะใจใจคอกว้างขวางนะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะรู้จักเข้าใจผู้อื่นพวกนี้อดีตชาติมียศถาบรรดาศักดิ์นะฮะเป็นหัวหน้าเขาเป็นอ่าลักษณะเหมือนกับเป็นอ่าเสนาธิการขุนนางขุนนางอะไรพวกนี้นะแล้วก็เป็นคนที่อ่าเข้าใจใช้อ่าบุคคลอื่นในการทำงานนะง่ายๆว่ารู้จักใช้บุคลากรในการทำงานนะช่วยเหลือคนอื่นนะชอบช่วยเหลือคนอื่นนะมักได้รับการอุ้มชูจากผู้นำหรือหัวหน้าที่สูงกว่าเขาไปเรื่อยๆนะและพวกนี้ยังเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบสมองปราดเปรื่องนะครับมีคุณสมบัติเป็นมีคุณสมบัติที่จะเป็นผู้นำและเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จบอกแล้วพวกนี้เคยเป็นเสนาธิการใหญ่เป็นคนที่มีเป็นขุนนางในวังในราชการใหญ่โตในกิจการใหญ่โตในอดีตชาตินะครับดังนั้นอันนี้ติดตัวมานะโอกาสประสบความสำเร็จสูงนั่นเองนะครับทำบุญเยอะๆยิ่งเสริมบารมีนะครับลายที่ยี่สิบสามนะครับนิ้วกลางและนิ้วก้อยเป็นลายก้นหอยนะครับนิ้วที่เหลือเป็นลายอื่นนะครับคือพวกนี้นะฮะมักเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยเหมือนกับว่าถ้าบอกตรงๆแล้วเหมือนคนที่ทำอะไรคิดเองเออเองว่าต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้นะครับแล้วก็ต้องทำให้ดีที่สุดบางครั้งก็เลยบ้าบิ่นไปหน่อยนะคือง่ายว่าถ้าคิดจะทำแล้วต้องทำให้ดีที่สุดนะครับมักคิดเองว่า สิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องอะไรฉันต้องทำให้ดีที่สุดต้องได้ต้องดีต้องเด่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ว่าจะทำอีกฝ่ายนึงจะคิดอย่างไรไม่สนฉันจะทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเรื่องพวกนี้บางทีมักมักจะต้องต่อสู้โต้แย้งกับคนร่วมงานเพื่อนร่วมงานหรือคนในหรือลูกน้องบริวารอยู่ตลอดนะแต่พวกเขาก็ไม่ได้เป็นคนไม่ดีนะต้องบอกกับพวกนี้ไม่ใช่คนไม่ดีนะแต่เป็นคนที่เป็นคนที่ดีแต่อาจจะบ้าบิ่นถ้าถ้าเกิดแบบรู้ว่าอันนี้ต้องทำแบบนี้งานต้องมาแบบนี้ต้องแบบนี้เมื่อเขากำหนดแล้วเขาจะไม่ฟังไงแต่คนผู้นี้นะฮะ เขาจะเป็นผู้ช่วยที่ดีเลยถ้าเราได้คนพวกนี้มาเป็นผู้ช่วยเรานะบอกได้เลยพวกนี้เป็นคนที่ง่ายๆว่าเก่งอ่ะ ถ้าเราได้มาเป็นเพื่อนเรามาเป็นผู้ร่วมงานเรามาเป็นบริวารลูกน้องเราหรือเป็นคนใกล้ชิดเราพวกนี้เป็นคนที่เก่งควรจะมาเอามาเป็นผู้ช่วยเลยแต่ต้องเปลี่ยนนิสัยบ้าบิ่นลงหน่อยบางทีเนี่ยง่ายๆว่า ทำอะไรแล้วบางครั้งดันทุลังไม่มีเหตุผลก็เป็นข้อเสียถ้าเปลี่ยนนิสัยแก้นิสัยนี้ได้โหสุดยอดนะฮะ ทำบุญด้วยเจ้ากรรมนายเวรตัวอุปนิสัยตัวเองก็จะเบาบางลงเปลี่ยนได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับลายที่ยี่สิบสี่นะครับนิ้วกลางและนิ้วนางเป็นลายก้นหอยนะครับนิ้วกลางและนิ้วนางเป็นลายก้นหอย นิ้วที่เหลือเป็นลายอื่นนะครับพวกนี้นะฮะคือง่ายๆว่า นิสัยอ่ะติดตัวมาเพราะว่าอดีตชาติอ่ะมีคนเอาใจมีคนมีบริวาร เป็นลูกของ ท่านทั้งหลายท่านขุนท่านเจ้าขุนนางทั้งหลายเป็นลูกหลานขุนนางทั้งหลายเป็นลูกของเศรษฐีทั้งหลายดังนั้นเนี่ยมันมีแต่คนคอยช่วยเหลือมีแต่คนคอยเอาใจมันก็เลยทำอะไรเนี่ยจับจดเอาแน่เอานอนไม่ได้นะง่ายๆว่า อ่าเราไม่มีความมุ่งมั่นแต่ชอบลอง เห็นอะไรดีก็ลองลองลองทำ ลองอยากจะลองทำอ่าพ่อแม่มีเงินมีธุรกิจ มีคนมีบริวารเออลองดู อ่าเห็นเพื่อนฝูงบอกให้ทำอย่างนั้นอ่ะลองดูอะไรทำอ่ะลองดูแต่พอทำแล้วเนี่ยไม่ทำต่อไงพอทำเสร็จเอ้ยเบื่อเหนื่อยไม่ต้องทำแล้วทำไมต้องทำอ่ะพ่อแม่มีเงินก็พูดทิ้งมันทำเนี่ยไม่เสมอต้นเสมอปลายไงแล้วก็บางทีด้วยการที่ว่าเป็นคนที่แบบเหมือนกับว่าอดีตชาติเกิดในครอบครัวที่พ่อแม่มียศถาบรรดาศักดิ์เป็นคนเศรษฐีอะไรกันเนี่ย ทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยศึกษาหาความรู้เพราะบางทีเหมือนก็สบายจนขี้เกียจอย่างนี้ดีกว่าติดอดีตชาติเป็นยังไงก็เลยติดตัวมาในปัจจุบันชาติก็เลยทำให้ตัวเองไม่แสวงหาความรู้เพิ่ม ไม่รู้สึกว่าต้องขวนขวายเพิ่มมันมีโอกาสไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตง่ายแต่ถ้าจะประสบความสำเร็จก็ประสบความสำเร็จเล็กๆน้อยๆด้วยบุญวาสนาที่ตัวเองเคยเป็น คนมีบุญวาสนามาแต่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มันไม่สำเร็จไงเพราะตัวเองไม่ศึกษาเพิ่มไงออกจากแบบบางทีก็สบายเกินก็เลยขี้เกียจนั่นเองนะ ถ้าเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมแก้กรรมในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะจิตใจหนักแน่นขึ้นนะแล้วก็รู้จักขวนขวายหาความรู้เพิ่มขึ้นนะชีวิตจะประสบความสำเร็จอย่างดีเลยนะอันนี้ต้องไปแก้เอา ลายที่ยี่สิบห้านะนิ้วกลางและนิ้วนางเป็นลายอื่นนะครับส่วนนิ้วที่เหลือเป็นลายก้นหอยครับพวกนี้คืออดีตชาติเนี่ย เป็นวีรบุรุษ ผู้นำให้คนอื่นเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างอื่นพวกนี้ไม่สนใจเงินทองเงินทองเป็นเรื่องของนอกกายอันนี้คือเกียรติยศชื่อเสียงความอ่าเป็นเขาเรียกอะไรศักดิ์ศรีสำคัญที่สุดนะฮะพวกนี้ไม่ชอบเล่นเล่ไม่ชอบเล่ห์เหลี่ยมนะครับไม่ชอบไม่บ้าเงินทองนะครับเป็นคนที่อ่าไม่ตั้งแค่ว่าไม่คิดตั้งหลักแหล่งและไม่คิดจะสร้างครอบครัวให้มั่นคงมีอ่าง่ายๆไม่ชอบไม่ไม่คิดจะสร้างครอบครัวที่มั่นคงและมีความสุข แต่ตัวเองจะตั้ง ทำมุ่งมั่นตามปณิธานตัวเองได้ตั้งไว้ แล้วก็มีนิสัยเปิดเผย แล้วก็เป็นคนที่ง่ายๆว่าเป็นนักการเมืองดีเป็นทนายความโอเคคือไปว่าความตามจรรยาบรรณตัวเองเป็นนักการเมืองที่อยากให้คนรู้จักให้คนนับหน้าถือตาจะช่วยเหลือประชาชนแต่ครอบครัวตัวเองอาจจะไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่เพราะไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ถ้าอยากจะให้ชีวิตครอบครัวมีความสุขนะถ้ามีอะไรนี้อยากจะให้ครอบครัวมีความสุขทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรคือลูกเมียหรือครอบครัวญาติพี่น้องดีๆชาติบ่อยๆแล้วปัจจุบันชาติวิบากกรรมตรงนี้จะเบาบางคุณจะมีครอบครัวและมีชีวิตครอบครัวที่เป็นสุขขึ้นนะ ยี่สิบหกนะนิ้วกลางและนิ้วก้อยเป็นลายก้นหอยนะนิ้วกลางและนิ้วก้อยเป็นลายก้นหอยส่วนนิ้วที่เหลือเอ้ยนิ้วกลางและนิ้วก้อยเป็นลายอื่นนิ้วกลางขออภัยนะนิ้วกลางและนิ้วก้อยเป็นลายอื่นนิ้วที่เหลือเป็นลายก้นหอยนะครับพวกนี้เป็นคนที่ ชอบตั้งความหวังที่ยิ่งใหญ่นะครับเป็นรู้จักฉวยโอกาสดีพวกอดีตชาติพวกนี้เป็นเรียกว่าเป็นคนที่มีวางแผนเก่ง เป็นคล้ายๆว่ากุนซือเรื่องการยุทธพิชัยสงครามต่างๆอดีตชาตินะเป็นคนที่มียุทธมียุทธวิธีวิอ่าเป็นนักนักยุทธวิธี ในการทำอ่า สงครามต่างๆดังนั้นในปัจจุบันเนี่ยเขาจะตั้งความหวังที่ยิ่งใหญ่ติดตัวมาจากอดีตชาติว่า อดีตชาติคือต้องต้องรบชนะต้องได้ยึดเมืองด้วยวิธีการอย่างนี้มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรอย่างนี้ดังนั้นพวกนี้เป็นคนที่ฉลาดเหมาะในการที่จะเป็นพ่อค้าเหมาะที่จะเป็นนักธุรกิจเหมาะที่จะเป็นพวกวิศวกรดวงจะง่ายๆว่าจะลำบากตอนหนุ่มแต่จะสบายตอนแก่พวกนี้เป็นกุนซือวางแผนเหมือนขงเบ้งเนี่ย เก่งรู้ทุกเรื่องอะไรเงี้ยและเป็นคนที่คิดใหญ่และเป็นคนที่ง่ายๆว่ารู้จักฉวยโอกาสทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรที่ ตัวเองเคยไปฉวยโอกาสเขาไว้เยอะๆปัจจุบันตัวเองจะได้สบายไม่โดนฉวยโอกาสไม่โดนเอาเปรียบไม่เหนื่อยฟรีอะไรอย่างเงี้ยนะในปัจจุบันนะชาติปัจจุบันนะคนที่มีลายอย่างงี้คนที่นิ้วอ่าลายยี่สิบเจ็ดนะนิ้วชี้และนิ้วนางเป็นลายก้นหอยครับถ้านิ้วชี้และนิ้วนางเป็นลายก้นหอยส่วนนิ้วที่เหลือเป็นลายอื่นพวกนี้เป็นคนที่นิสัยดื้อรั้นก้าวร้าวนะครับชอบโต้แย้งกับคนอื่นนะมาง่ายๆว่าไม่ควรพึ่งหวังพ่อแม่นะไม่ควรหวังพึ่งพ่อแม่นะเพราะว่าต้องอ่าพยายามเรียนรู้ใช้ชีวิตตัวเองอย่างอิสระคือพวกเนี้ย เหมือนกับว่า เป็นคนที่เก่งมาเป็นคนที่มีความมั่นใจตัวเองมาอดีตชาติก็เป็นคนที่ชอบ อ่าไปเมืองนู้นเมืองนี้ไปศึกษาหาความรู้เมืองนู้นเมืองนี้เป็นชอบเดินทางง่ายๆชอบเดินทางไปเมืองนู้นเมืองนี้เป็นใครใครแนะนำอะไรก็ไม่ฟังเพราะตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เก่งกล้าและก็รู้ทุกเรื่องทุกอย่างไปเมืองมาทั่วละดังนั้นตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ว่า ชอบอิสระ ชอบไม่ชอบให้ใครมาบังคับ ไม่ชอบให้ใครมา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 กับกำหนดกฎเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือง่ายๆว่าจะมาหวังว่าเออพ่อแม่จะเลี้ยงดูเพราะอดีตชาติเป็นลูกเศรษฐีอ่ะ ง่ายๆว่าพ่อแม่ให้เงินนะตัวเองก็เลยเที่ยวเที่ยวเสเพไปทั่ว ใครมามีลูกน้องบริวารก็ถ้าไม่พอใจก็ว่าเขาก็ทะเลาะเขาแต่ตัวเองก็จะชอบไปเที่ยวใครใครแนะนำก็ชอบไปเที่ยวดังนั้นอุปนิสัยในปัจจุบันเนี่ยก็เลยเป็นคนที่ดื้อรั้นเนี่ยฮะแล้วก็เป็นคนที่ก้าวร้าวไงเพราะว่าชอบโต้เถียงไงเพราะตัวเองมีบริวารก็โมโหก็ใส่เขาได้เพราะตัวเองรวยอ่ะพ่อแม่รวยอ่ะ ก็เลยปัจจุบันก็อาจจะมีนิสัยชอบบางทีชอบหวังพึ่งพ่อแม่พ่อแม่ช่วยอ่ะใครไม่พูดไม่พอใจก็ไปโกรธเขาไปทะเลาะกับเขาอ่ะพวกนี้ระวังนะถ้าเกิดไม่เปลี่ยนแปลงกรรมนะไม่เปลี่ยนอุปนิสัยนะ ไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ตอนอายุกลางคนไปแล้วจะลำบากนะจะลำบากมากด้วยนะฮะมันมันบุญหมดอ่ะพอบุญหมดจะลำบากมากทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆทำบุญสร้างบารมีเยอะๆแล้วบุญกุศลในอดีตชาติจะมาช่วยตัวเองสบายขึ้น ลายที่ยี่สิบแปดนะครับนิ้วโป้งนิ้วกลางเป็นลายอื่นนะนิ้วโป้งกับนิ้วกลางเป็นลายอื่นส่วนนิ้วที่เหลือเป็นลายก้นหอยนะพวกนี้เป็นคนที่ เก่งหาเงินเก่งเป็นคนที่ชอบให้ทานอดีตชาติเป็นคนที่ชอบให้ทานแต่เป็นคนที่ไม่ค่อยวางแผนการให้ทาน ทำบุญทุกอย่างทำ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 หมดดังนั้นปัจจุบันเนี่ยเป็นคนที่ หาเงินเก่งนะครับเป็นคนที่คิดเรียกว่าคำนวณไม่เก่งอ่ะคิดคำนวณเรื่องเรื่องคณิตศาสตร์อ่ะบวกลบคูณหารไม่เคยเก่งดังนั้นหาเงินเก่งอย่างเดียวก็คือง่ายๆว่าเวลามีเงินทองเข้ามาก็เก็บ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 แล้วก็หาเงินได้เยอะหาเงินได้มากแต่ไม่รู้จักการเอาเงินนั้นมาบริหารมันก็เลยทำให้บางทีง่ายๆว่า อ่าพอมีเงินมาแล้วเงินก็หมดไปโดยที่ในเรื่องที่ไม่จำเป็นไงง่ายๆว่าเงินก็รั่วง่ายๆเงินรั่วใครบอกเอาเบิกนู่นเบิกนี่อ่ะจ่ายจ่ายแต่หาเงินเก่งไง ดังแต่มันไม่รู้จักการวางแผนเนี่ยว่าเงินอันนี้ควรจะอย่างนี้เงินนี้ควรอย่างนี้เงินเงินนี้ควรอย่างนี้กองนี้ควรอย่างนี้เมื่อเวลามันมันวางแผนไม่เก่งมันก็รู้สึกว่า เดี๋ยวคนนั้นดึงไปคนนี้ดึงไปคนนั้นเสียค่าใช้จ่ายอันนั้นไปโดยที่ไม่จำเป็นอยู่เรื่อยๆเงินรั่วอยู่เรื่อยๆแต่เป็นคนหาเงินเก่งก็เลยไม่ค่อย อ่าก็เลยไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรแต่เพราะอดีตชาติตัวเองให้ทานเยอะตัวเองให้ทานอย่างเดียวไม่ได้วางแผนการให้ทานนึกจะให้ให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างให้ทุกสิ่งทุกอย่างโดยไม่ได้วางแผนอะไรไม่ได้คิดเรื่องว่าให้ทานแล้วเขาจะไปทำอะไร มีประโยชน์กับเขาไหมอะไรเงี้ยกูสักแต่ว่าให้อย่างเดียวเนี่ยปัจจุบันก็เลยหาเงินได้เยอะแต่เงินก็เก็บไม่อยู่ก็รั่วดังนั้นควรจะวิธีแก้กรรมคือทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆให้กับมารทั้งหลายที่จะคอยมาทำให้เงินรั่วแล้วก็หาผู้ช่วยดีๆชีวิตจะประสบความสำเร็จแบบไม่น่าเชื่อเลยนะฮะคนนี้นะฮะบอกเลยหูบุญวาสนาและโภคทรัพย์ดีมาก ลายที่ยี่สิบเก้านะครับ นิ้วชี้และนิ้วก้อยเป็นลายก้นหอยนะชี้กับนิ้วก้อยเป็นลายก้นหอยนิ้วที่เหลือเป็นลายอื่นนะพวกนี้เป็นคนที่มีความสุขุมรอบคอบมากนะครับง่ายๆเป็นคนที่มีความคิดและวิสัยทัศน์โตเกินวัยนั่นเองครับทำงานอย่างตั้งใจมีความสุขุมระมัดระวังมักจะทดลองก่อนตัดสินใจทำอะไรว่าทำได้หรือทำไม่ได้ควรทำไม่ควรทำดังนั้นน้อยครั้งที่คนนี้จะทำอะไรผิดพลาดนะเพราะเขาวางแผนแบบชีวิตวางแผนค่อนข้างดีเลยครับง่ายๆว่าคือชีวิตค่อนข้างจะราบเรียบสงบแล้วก็ไม่ค่อยยุ่งยากเพราะเขาวางแผนทุกอย่างคนนี้เป็นคนอดีตชาติเป็นนักวางแผนที่ มีคนให้ความเชื่อถือ คนนี้มาก ไม่ว่าจะทำธุรกิจหรือการเมืองการปกครองพวกที่เป็นลักษณะกษัตริย์ต่างๆจะมาปรึกษาคนผู้นี้ในอดีตชาติเป็นที่ปรึกษาของกษัตริย์เป็นที่ปรึกษาของคุณน้าขุนนางในการดำเนินธุรกิจการเมือง ในอดีตชาตินะปัจจุบันก็เลยเป็นคนที่มีความสุขุมมีความคิดที่ฉลาดโตเกินวัย ลายที่ลายที่ยี่สิบนะครับนิ้วโป้งนิ้วนางนิ้วก้อยเป็นลายก้นหอยนะนิ้วโป้งนิ้วนางนิ้วก้อยนิ้วโป้งนิ้วนางนิ้วก้อยเป็นลายก้นหอยส่วนนิ้วที่เหลือเป็นลายอื่นนะพวกนี้นะฮะเป็นคนที่จิตใจซื่อตรงนะเป็นคนที่น่าเชื่อถือนะมักประสบความสำเร็จเหนือความพยายามเสมอเพราะบุญกรรมในอดีตที่คอยช่วยเหลือและเป็นคนที่ซื่อตรงบุญเนี่ยจะมาอุปถัมภ์ แต่หลังกลางคนไปแล้วจะมักประสบอุปสรรคมากมายชีวิตค่อนข้างเจอวิบากกรรมนะครับมีโอกาสประสบความสำเร็จในบั้นปลายก็จริงนะแต่วิบากกรรมในช่วงกลางคนมันมาส่งผลให้คุณต้องเจออุปสรรคมากมายในชีวิตแล้วก็ชีวิตรู้สึกว่าทุกข์ยากแต่บั้นปลายสุดท้ายก็ก็ก็สำเร็จถามว่าเพราะกรรมอะไรคืออดีตชาติเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่นมาตลอดนะครับคอยแนะนำคนอื่นเป็นเป็นคนที่มีความซื่อตรงแต่ด้วยความซื่อตรงบางอย่าง พอคนไหนที่อยู่ในการปกครองเนี่ย พอตัวเองเนี่ยเขาได้ผลประโยชน์ต่างๆนะตัวเองใช้ความซื่อตรงเนี่ยหรือความจริงใจต่างๆเนี่ยมันไปทำให้คนอื่นบางคนเดือดร้อนด้วยเรื่องบางเรื่องที่ตัวเองไม่คิดว่า ความซื่อตรงต่างๆเนี่ยหรือสิ่งที่ตัวเองไปเป็นคนเถนตรงเนี่ยจะไปทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนโดยไม่ตั้งใจ ไปขัดขวางความสำเร็จไปขัดขวางการทำงานของผู้อื่นโดยไม่ตั้งใจคืออย่างเช่นยกตัวอย่างตัวเองเนี่ยไปออกกฎบางอย่างให้มันรู้สึกว่ามันต้องเห็นตรงนี้แต่กฎของตัวเองบางอย่างเนี่ยมันไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนทำให้สิ่งที่บางทีมันไม่ได้เป็นเรื่องเรื่องเป็นเรื่องเนี่ยมันไปเกิดให้เขาเกิดอุปสรรคมากขึ้นง่ายๆว่าแทนที่จะทำขั้นเดียวจบตัวเองไปทำคิดให้มันมากเรื่องขึ้นไงจะต้องป้องกันทำขั้นขั้นขั้นปุ๊บทำให้การบางคนเนี่ยทำงานยากขึ้นทำงานลำบากขึ้นชีวิตเจออุปสรรคมากขึ้นกว่าจะสำเร็จตัวเองวิบากกรรมก็เลยส่งผลให้ตัวเองต้องวิบากกรรมอย่างนี้ดังนั้นทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรที่ตัวเองเคยทำให้เขาลำบากทุกกายทุกใจโดยไม่ตั้งใจบ่อยๆ ลายที่สามสิบเอ็ดนะครับนิ้วนางและนิ้วก้อยเป็นลายก้นหอยนะครับนิ้วนางและนิ้วก้อยเป็นลายก้นหอยนิ้วที่เหลือเป็นลายอื่นนะครับพวกนี้นะฮะเป็นอดีตชาติเป็นนักการศึกษามาเกิดเลยครับเป็นคนที่ง่ายๆเป็นครูบาอาจารย์เป็นคนที่รักเรียนมาเกิดเลยนะครับชอบปรึกษาหาความศึกษาหาความรู้นะเป็นคนที่มีวาทศิลป์นะเป็นคนที่อดีตชาติเป็นครูบาอาจารย์เขานะเป็นคนที่มีความรู้เป็นนักวิชาการนะชอบศึกษาเล่าเรียนนะดังนั้นเนี่ย ปัจจุบันชาตินะเป็นคนที่มีไหวพริบดีนะเป็นคนที่ฉลาดนะมีวาทศิลป์โต้แย้งเก่งนะแล้วบางทีก็อาจจะด้วยการที่เป็นคนฉลาดเนี่ยบางทีก็คำพูดก็อาจจะกระล่อนนิดหน่อยนะแต่ก็ขอเพียงมีความตั้งใจนะปัจจุบันนะขอมีความตั้งใจมีความพยายามให้ถึงที่สุดนะกล้ายืนหยัดเสมอต้นเสมอปลายนะผมบอกเลยว่าโอกาสที่จะสำเร็จแล้วก็ตั้งตัวได้ด้วยตนเองเนี่ยมีสูงมากแน่ๆเลยนะครับอย่างนั้นขอให้มีความยืนหยัดในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจใช้ความรู้ตัวเองตั้งใจยืนหยัดทำให้เสมอต้นเสมอปลายจะสำเร็จแน่นอนทำบุญเจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆคนนี้นะจะราบรื่น อ่าลายที่สามสิบสองนะสุดท้ายนิ้วโป้งนิ้วชี้เป็นลายอื่นนะนิ้วโป้งนิ้วชี้เป็นลายอื่นนิ้วที่เหลือเป็นลายก้นหอยนะครับพวกนี้เป็นคนที่มีบุญวาสนาสูงมากเลยนะครับเป็นคนที่เหมือนอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนะครับพวกนี้อดีตชาตินะทำบุญทำทาน ทุกช่วยเหลือผู้อื่นผู้ยากไร้หรือให้โอกาสผู้ที่ต่ำต้อยกว่านะสร้างบารมีทำบุญในพุทธศาสนาบ่อยมากเลยนะครับดังนั้นในปัจจุบันคนพวกนี้นะจะมีโชคลาภด้านทรัพย์สินเงินทองนะครับการงานทุกอย่างราบรื่นสมปรารถนานะครับมีชีวิตมีอิสระมากเลยนะครับแล้วก็ ชีวิตเนี่ย ถือว่าชีวิตราบรื่นมากเลยแล้วก็ ง่ายๆว่า ถ้าไม่ประมาทอย่างเดียว บอกได้เลยถ้าไม่ประมาทอย่างเดียวชีวิตนี่แบบราบรื่นอุดมสมบูรณ์มีเงินมีทองแล้วก็ ชีวิตก็สบายแต่คนผู้นี้นะฮะ ถ้าชีวิตประมาทเมื่อไหร่ มารเจ้ากรรมนายเวรที่ตัวเองเคยได้ติดทำอะไรไว้ในอดีตชาติก่อนๆนู้นนะ มันมาส่งผลหรือด้วยการตัวเองเป็นคนที่มีมั่งมีและทำบุญเยอะๆในอดีตชาติแต่ปัจจุบันเนี่ยมันก็เลยทำบุญเยอะๆแล้วถ้าตัวเองไม่ระมัดระวังประมาท จะทำให้ ชีวิต ล้มเหลวแบบไม่น่าเชื่อ มีบุญกุศลเยอะแต่ถ้าประมาททีเดียวทุกอย่างเลย พระพุทธเจ้ายังห้ามยังสอนเลยห้ามประมาท ดังนั้นอันนี้ลองไปพิจารณาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับวันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าก่อนจบรายการนะอุดหนุนสินค้าเทียนหอมชาญเทียนหอมชาญชานเดิลนะฮะแล้วก็สมุนไพรหอมชาญด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับก็คือผมก็ขอโฆษณาเพื่อขายสินค้าพูดตรงๆเลยนะครับสนใจก็ผมมีลิงก์อยู่ให้ในในคำอธิบายคลิปนะฮะกดลิงก์ไปได้มี Shopee Lazada นะครับแล้วก็ใน ไลน์ นะครับใน Facebook นะครับก็วันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าก็กราบขอบคุณทุกคนให้ทุกคนร่ำรวยมีเงินมีทองมีโชคมีลาภนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนนั้นประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างที่ตั้งตั้งใจไว้เลยนะครับขอบพระคุณครับ